ครับวันนี้ก็มาแกะยอดทุเรียนครับ หลังจากที่ติดไว้ประมาณ 25 วันที่ผ่านมาครับ 25 วัน วันนี้ก็กำหนดที่จะแกะได้นะครับ การแกะดูครับ ตัดจากข้างบน ข้างบนมาก่อน ดูยังเขียวอยู่ ใบอาจจะช้ำไปสักหน่อย ถ้าหลุดแล้วมันก็ไม่เป็นไร แต่นี่ตาของมัน เดี๋ยวมันจะขึ้นมา ประมาณสักอาทิตย์มันก็แตกยอดแล้วนี่ แล้วก็ค่อยตัด ตัดให้สูงหน่อย เวลาตัด เราจะได้เอาเชือกนี้แหละผูกกันลม อย่าให้ลมมันกระโชกสะบั้นเนี่ยครับ ที่ปลูกไว้ประมาณนี้ ประมาณ 1 ปี ต้นกล้า 1 ปี ทุเรียนบ้าน เม็ดบ้านบ้าน ทุเรียนธรรมดาธรรมดาครับ ปลูกไว้ 1 ปี แล้วก็เอาเม็ดมาปลูกไว้ แล้วก็หลังจากนั้นก็ยอดหมอนทอง ยอดอะไรที่เราต้องการจะต่อยอดให้มันเป็นทุเรียนพันธุ์ขึ้นมาเพื่อการส่งออก ก็เราก็เอามาเสียบข้าง การเสียบข้างก็ง่ายๆครับ ดูครับ แปลงนี้ก็ 350 ต้น แต่ความสวยงามครับ ถ้าเราตัดแล้วยอดมันแตกดี เดือนหนึ่งก็ตั้งทรงพุ่มให้เราเห็นได้เลยครับ ดูสวยงามมาก น้ำก็ไม่ค่อยได้รด ปุ๋ยไม่ค่อยได้ใส่ แต่ว่าทุเรียนบ้านๆมันทนกับโรคอยู่แล้วครับ